สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ เรามาสวัสดีกันที่หมายเลยนะครับผม มากับน้องชายวันนี้ โอ้ยแสงจะท้อนหรือเปล่าไม่รู้ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยครับผม วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับผมกับสายล่าปลาเกลือ เจอกันที่หมายเลยวันนี้ แสงสะท้อนหรือเปล่าไม่รู้ เจอกันอาทิตย์ละครั้งครับผม วันนี้แดดออกมาตั้งแต่เช้าเลยครับผม ไปครับเพื่อนๆไปดูกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ไม่รู้จะมีแต้มมีตัวเพื่อนๆดูไหมวันนี้ ไปกันเลยครับผม สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีทุกทุกคนสวัสดีทุกทุกท่านครับผมสวัสดีครับ ไปเลยเพื่อนๆไปดูกันเลย โดนไหม เอาโดนครับเพื่อนๆโดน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  โดนแล้วแต้มแรกมาแล้วครับผมโอ้โห ดึงแรงมากเพื่อนๆไม่รู้ใช้ขนาดไหน โอ้โห อย่าขาดเด้ออย่าขาดเด้อแต้มแรกมามา มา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 หน่อยมาหน่อย แต้มแรกครับผมแต้มแรกแต้มแรกใช้ขนาดไหนไม่รู้ มามามาหน่อยมาหน่อยเพื่อน โอ้โหดึงแรงโอ้โหดึงแรงมากเพื่อนใช้ขนาดไหนวะ โอ้โหดึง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 มามามาอย่าขาดเด้อแต้มแรกมันมันเด้อมันมัน มันมันเด้อมันมันเด้อ โอ้โหใช้ขนาดไหนเนี่ย ใช้ขนาดไหนเพื่อนๆอือหือสวยอยู่เพื่อน แต้มแรกแต้มแรกเพื่อนเอ้ย ใช้สวยอยู่เพื่อนๆอือหือ ใช้กี่โลเพื่อนๆสวยเลยสวยเลย สวยเลย แต้มแรกมาแล้วเพื่อนๆเอ้ยใช้กี่โล นี่ครับผม ใช้กิโลเลยตัวนี้ มัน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  แต้มแรกมาแล้วเพื่อนก้าวกลางเป๊ะ นี่ครับผมเมื่อกี้เราย้ายบ่อกันมาแล้ว ย้ายบ่อกันมาตรงนี้เออตรงนั้นนะ มาดูกันครับผมบ่อนี้ว่าจะมีแต้มมีตัวเพื่อนดูไหม น่าจะโดนนะ ดังปลุกปะนั้นไม่โดนเลยวะ ไอ้ยาเอาโดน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 แล้วเพื่อนเอ้ยโดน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 ปลาช่อนปลาช่อน โอ้ยใช้เป็นกิโลเลยตัวนี้เพื่อน ดังฟลุกว่าแล้วน่าจะโดน อย่าขาดเด้ออย่าขาดเด้อปลาช่อน เมื่อกี้ขาดไปแต้มแล้วไอ้ยาไอ้ยาขาดเออขาดแล้วไอ้ยา อย่าขาดนะอย่าขาดนะมามา อย่าขาดเด้ออย่าขาดเด้อปลาช่อนเนื้อเปื่อยเพื่อนเอ้ย โอ้โหอยู่พันอะไรไม่รู้ เห็นหรือไม่ได้เว้น <laughs> แจ้งแจ้งแดดมันจะตอนไหมล่ะ ไม่รู้มันไปพันอะไรเพื่อนๆเอ้ยข้างล่าง รู้จะขาดไหม ไอ้ยายังยังยังไม่ขาดแต่มันไม่รู้ไปพันต้นอะไร หน้าขาดหลาจัง โอ้มาเด้อมาเด้อ ไอ้ยาพันอะไรวะ โอ้โห อือหือ ลงไงที่ <laughs> น่าจะปั่นมาอยู่ท่าตาราง อุ้ย เออมีอะไรออกก่อน ปั่นไหนได้โจ้เก่งเป๊ก ตัวช่วยนี่ไม่อยากอีไม่อยากอีนั่น ดึงแล้วไม่ขึ้น
มีได้ไหมนะวะ
ไม่มีไม่มี
ถอดรองเท้านะ
โทษอ่ะ นี่ลงทางนี้เลยก็ได้ ลงเบาๆอิด มันมีไม้อ่ะ อะไรหน้าปั่นไม้ ไม่รู้ลึกไหมนะบ้าก็ไม่รู้ ดึงไม่ขึ้นเลยเพื่อนๆเอ้ย อย่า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  อย่าเดี๋ยวปลามันตื่นเม็ด อุ้ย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 ดึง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  น่าจะปั้นไม้อยู่แหละ ย่อมย่อมย่อมเปียก ปั้นไม้ใช่ไหม เจอไหม
โคตรใหญ่เลย
ใหญ่ใช่ไหม ตกตัวหรือมั้ย โอ้โห เอาเอาเอาขึ้นมาเลยลากขึ้นมาเลยปากขึ้นมาเลย ไอ้นู่นไม่เปลือเดียวนะว่าคอยนั่นเอง โอ้โหเพื่อนๆเอ้ย มาเลยครับผมมาแล้ว กิโลกว่าเพื่อนๆตัวนี้
มันพันตัวไม้ข้างหลัง
เอาปลาขึ้นมาก่อนไหมเพื่อน อือ สองกิโลเพื่อนๆสองกิโล ยาสุดยอดเนี่ยอยู่ตรงนี้เลย โยนขึ้นมาก็ได้ ไม่เบื่อนี่อันนี้มันขึ้นมาแล้วไม่เบื่อแล้ว เพื่อนเพื่อนเอ้ยโจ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  โจโจ หยอกขึ้นเลยอ่านี่ครับเพื่อนเพื่อน โอ้โห กิโลกว่าเพื่อนเพื่อน เจมเลยเจมเลยสุดยอดจริงๆอื
เข้าตาพอดีเลยวะ
อไม่หลุดแน่นอนแบบนี้ ลอยมาเลยเพื่อนเพื่อนเอ้ย อืมเรียบร้อย
ด้วย
นกไปเลยเพื่อนเอ้ย นกไปเลยนกไปเลย หายท้องหายใจไปแล้ว
หลุดนกพอดี
อืม นกเลยนกเลย นกเลยนกเลย หายท้องหายไส้ไปเลยเพื่อนแต่ไส้ไม่ใหญ่ ไส้ขนาดฝ่ามือ อันขนาดเพื่อลงข้างหลังเยอะเลย อย่างตก นี่เลย ดีแต่ว่าจุดนกขนาดฝ่ามือเพื่อน หายท้องหายไส้ไปเลย อืม จะได้จังตัวนู้นนะ ตัวที่รอวัวมาจากซ้ายเดี๋ยวเดียว
ก็ แต่ว่ายังอยู่เลย
เนอะ
เนี่ยนะวะ
ตัวใหญ่ยัง
ไม่ใช่ตายตายตอนนั้นนะ
มันมา
ตัวตัวตัวเล็กตัวนั้น
มันมาแล้วพอยิงถึง นี่ครับเพื่อนใช้ขนาดฝ่ามือ วางไว้นี่ก่อน โดนเลยครับเพื่อนโดนโดนโดนบ้ามาตานี้เลยเต็มเม็ด เหลือก็เลยยิงตัวไหนเต็มเปรี้ยเลย
โอ้โห นั่นเจมั้งวะ
อืมถูก
ถูกไหม
ถูก ถูกแล้วถูกแล้ว ทุกทุก
เอ้ยทุก ไปโตอย่างนี้นี่เอง
<laughs> มาแล้วครับเพื่อนๆมาแล้วมาแล้วใช้ขนาดขวามือ
โอ้มันมาตัวเอง
อืม
ผมตัวฮิตเดิน
<laughs> โดนทั้งสองคนเลยครับเพื่อนๆ สวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่
มีตรงตาหม้อเลย
<laughs>
โอ้แต้มแล้วครับ
สวยอยู่ครับผม
ดำนับเลย
อืม
ไปแตกเลยนะเรายิง
ปาก รู้ปลานี่อะไร ดำกระหลิงถึงเลยเพื่อน <laughs> นี่อะไรไม่รู้ดำกระหลิงถึง นี่ครับน้องก็ก็ได้มาหนึ่งแต้ม ได้มาคนละแต้มคนละแต้ม ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่บ่อนี้ ไซส์เล็กๆนะครับผม ไซส์ไม่ใหญ่ไซส์ไม่ใหญ่บ่อนี้ไซส์ไม่ใหญ่ โอ้ยโอ้ยสวยอยู่ขนาดฝ่ามือเพื่อน ไส้แตก <laughs> โดนแล้วเพื่อนๆไม่รู้โดนกี่ตัว ยิงตัวใหญ่ไปโดนตัวเล็กอีกแล้วมั้ง ยิงตัวใหญ่ไปโดนตัวเล็กอีกแล้วเอ้าขาดไปแล้ว ขาดไปแล้ว ขาดไปแล้ว โดนแล้วเพื่อนโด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 น เอาเอาเอา ใจไม่ใหญ่นะครับใจไม่ใหญ่ ใจไม่ใหญ่ ถูกไหม <laughs> เพื่อลงลางนี้แต่นำใจ ใจไม่ใหญ่นะครับเพื่อนบ่อนี้ใจไม่ใหญ่ ใจทอดใจทอด ใจทอด ใจทอดใจทอด อืม อืม นี่ครับผมใจทอดใจทอด โดนแล้วเพื่อนโดนโดนปลาเกลือปลาเกลือ ใช้ปลาเกลือเพื่อน ใช้ปลาเกลือใช้ปลาเกลืออย่าขาดนะมามามา อืม ขาดแล้ว อ๋อ อ่าอ่า ปลาเกลือปลาเกลือ ใช้ปลาเกลือเพื่อนๆ ใช้ปลาเกลือทั้งนั้นบ่อนี้ ใช้ปลาเกลือใช้ปลาเกลือ ไปโชนเต้าตั้มตัวเดียว ขึ้นปั๊บลงปุ๊บเลย
ส่งตัวเลยมา
อืม นี่ครับเพื่อนๆมาสรุปแต้มกันที่บ้านนะครับผม วันนี้ได้ใช้เล็กๆนะครับผมใช้ไม่ใหญ่ ขอฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามช่องสายล่าปลาเกลือด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ติดตามใหม่ อี พี หน้านะครับผม ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ